สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วค่ะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคอีสานรวมทั้งทะเลจีนใต้ในวันนี้ค่ะ ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ดังนั้นก็จะทำให้บ้านเราตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรกค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง โดยภาคอีสานจะเย็นลง 1-2 องศาเซลเซียสนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางค่ะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นยังสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ยังไงต้องขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้กันเอาไว้ด้วยนะคะ